มันเกินเรดี้ปางโดนแซะแรงหลังโพสต์คลิปโอบช่วยเป่าผม เรียกว่าอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆชื่นชอบกันหนักมากสำหรับคู่ของโอบนิธิและเรดี้ปางหรือปรางกัญญ์ณรัณ ที่ช่วงนี้เรียกได้ว่าโลกทั้งใบเป็นสีชมพูสุดๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังได้ควงคู่กันไปเที่ยวทริปต่างๆทริปต่างประเทศด้วยกัน และยังโชว์ความหวานกันแบบฉ่ำๆล่าสุดปรางก็ได้ออกมาโพสต์วิดีโอโชว์ความน่ารักของโอบ ขณะที่โอบช่วยเธอเป่าผม พร้อมกับแปะแคปชั่นผ่านอินสตาแกรมระบุว่า เป่าผมจนกว่าจะทนไม่ไหว ยังไหวไหมคะ และก็แท็กหาโอบนิธิ ซึ่งโพสต์ดังกล่าว ชาวเน็ตส่วนมากก็เข้ามาชื่นชมความน่ารักความหวานของคู่นี้กันเนืองแน่น แต่ก็ไม่วายมีชาวเน็ตเข้ามาแซะคอมเมนต์บอกว่า ผู้หญิงสมัยนี้ก็มั่นเกิน เรื่องบนห้องนอนยังไม่ได้ตกแต่งกันเลย ถ้าโดนทิ้งอีกจะอายอยู่นะ ซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวก็ทำเอาแฟนๆตอบกลับกันเนืองแน่นเลยทีเดียวละค่ะ ออกมาปกป้องความน่ารักของโอบนิธิและปรางกัญญ์ณรัณ